ปลูกได้ไม่กี่วันนะครับ ก็เจอเล่นงานซะแล้วครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือคะค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดงจำปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาดูศัตรูนะครับศัตรูที่ร้ายกาจนะครับ ที่ร้ายกาจมากกับอินทผลัมของเรานะครับ อ่าโดนไปแล้วหนึ่งต้นนะครับเพิ่งลงดินได้ไม่กี่วันครับ เรียบร้อยเลยครับ ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดนะครับ เป็น บาฮี นะครับ บาฮีแลบอิหร่านนะครับผมลงดินได้ ไม่กี่วันนะครับผม อันนี้ น่าจะลงเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่งจะเห็นผลนะครับผม เพราะว่าปลูกได้ไม่กี่วันนะครับ ก็เจอเล่นงานซะแล้วครับ มาดู ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ต้นที่ขี้ปมนะครับ ขี้ปมกัด นะครับ อันนี้ คือเอามาป้องกันไว้นะครับ เอามาป้องกันไว้ อย่างนี้นะครับ ป้องกันไว้นะครับ แต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับผม มาดูครับ นี่ครับ หลุดไปแล้วครับ เน่าไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ ต้นนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นบาฮี แลบอิหร่านนะครับ ตอนแรกนะครับ โดนจิโป่มกัดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอามาปลูกได้สามวันนะครับ ปลูกได้สามวันเรามาหาไม่เจอนะครับผม ไม่เจอนะครับ เขาจะหมักอยู่ในดินเลยครับ หมักอยู่ในดินเราควัดขึ้นมานะครับ ศัตรูตัวร้ายนะก็คือไก่นะครับผม ไก่มาเขี่ยนะครับ พอดีเราผสม ขี้ไก่แกบแล้วก็ขี้วัวเข้าไปนะครับผม เขาก็เลย มาเขี่ยนะครับ ก็ ห้าหกตัวนะครับ มาลุมอยู่หลุมเดียวนี่ครับ ลุมอยู่ต้นเดียว รากขาดช้ำนะครับ ช้ำนะครับ ตาย นะครับ ตอนนี้ก็ตายเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ศัตรูร้ายกาจที่สุด นะครับ ช่วงเล็กๆนี่นะครับ ร้ายกว่าด้วง ร้ายกว่าเชื้อรานะครับ ก็คือไก่นี่เองนะครับผม เสียดายมากครับ ต้นนี้ แต่เสียดายแค่ไหนก็เอาคืนไม่ได้ครับ นี่ครับ ไก่ห้าตัวนะครับ รุมอยู่หลุมเดียวเนี่ยครับ นี่ครับศัตรูที่ร้ายกาจ ก็คือไก่ วันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกอยู่ใกล้บ้านนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็ ให้ระวังนะครับผม เพราะว่า เขาจะเห็นดินใหม่ๆนะครับ ดินที่เราผสมนะครับ เขาจะมาเขี่ยนะครับผม นี่นะครับ ทำไงได้ครับ เป็นไก่พี่ชายเองครับผม เป็นไก่พี่ชาย สามตัวนะครับ แล้วก็ไก่งวงของแม่อีกสองตัวนะครับ เขาจะมาด้วยกันนะครับ ไก่งวงกับไก่บ้านนะครับ มาด้วยกัน แล้วก็จะมาเขี่ยนะครับ ลุมเขี่ยนะครับ ห้าตัว ผลออกมาก็คือตายครับผม